สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกแฟนเพจเชฟทิปคนเดิมครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับเชฟทิปก็จะนำเรื่องราวของ เม็ดเดียวใบแท้ของเจ๊ฟองเบียร์นะครับแล้วก็แอดมิสเตอร์บอล และเลขฝันอาจารย์กรนะครับ แต่ก่อนที่จะรับชมวิดีโอเชฟขอเรียนว่าเนื้อหาวิดีโอเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังแนวทางข้อมูลตัวเลขก็เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่ง รัฐบาลเท่านั้นนะครับเพื่อเป็นกำลังใจก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เอาละครับมาเริ่มกันที่เลขฝันอาจารย์กรนะครับ อาจารย์กรกาฬสินธุ์นะครับบอกว่า ฝันเรื่องราวเดิมซ้ำๆใน2สถานที่นะครับ ใน2สถานที่2คืน2ครั้งนะครับ ได้ตัวเลขนี้นะครับเลขฝันนะครับ5995นะครับ ซึ่งอาจารย์กรก็บอกว่า เลขฝันนะครับรอบนี้นะครับไปตรงกับชุดรวย และใบฟ้านะครับที่อาจารย์กรปล่อยออกมานะครับก่อนหน้านี้นะครับ ถือว่าน่าจะได้ลุ้นนะครับเป็นตัวเลขนำโชคนะครับเม็ดเดียวหางเดียวนะครับสำหรับวันนี้ของอาจารย์กรนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าใบฟ้านะครับ178 579 917นะครับ12 17 19 75 78และ79นะครับส่วนชุดรวยนะครับ178 579 917นะครับ595นะครับก็จะเห็นได้ว่าอยู่ตรงกลางนะครับของชุดรวยนะครับ มาต่อกันที่ อาจารย์โกยบ้านไร่นะครับก็เป็นอีกหนึ่งหวยซองนะครับที่เข้าบ่อยมากๆนะครับ ปี65นี้สูตรเดินดีเกือบทั้งปีนะครับ มาดูกันที่ชุดบนก่อนนะครับชุดบน5กับ8เป็นตัวเด่นนะครับจัดชุดมาที่52 82 56 86 57 87 59 89ชุดเด่นนะครับ3ตัว352 336 082นะครับ ก็วงกลมให้แล้วนะครับสำหรับ2ตัว52 82 57 59ก็คือชุดเด่นนะครับของ อาจารย์โกยบ้านไร่นะครับ ส่วนชุด2ตัวล่างนะครับ2ตัวล่างนี้ก็จะเห็นได้ว่า เด่น8กับ7นะครับจากชุดมาที่81 83 84 85 70 71 73แล้วก็75นะครับวงกลมเน้นๆนะครับ วงกลมสีแดงนะครับ84 35 70 71นะครับ85นะครับขออภัยไม่ใช่35นะครับ84 85 70 71นะครับอันนี้คือชุดที่ เน้นให้สำหรับล่างนะครับ อีกหนึ่งเรื่องราวนะครับก็อาจจะเป็นเรื่องราวที่น่าเศร้าสลดใจนะครับแต่ว่าหลายๆท่านอาจจะติดตามนะครับแนวทางตัวเลขทะเบียนรถนะครับที่เป็นรถตู้นะครับที่มาจากจังหวัดอำนาจเจริญนะครับมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพมหานครนะครับเกิดไฟลุกท่วม เสียชีวิต11ศพแล้วมีคนรอดปาฏิหาริย์1คนนะครับ ทะเบียนก็คือ300078นะครับเอาลองดูแล้วกันนะครับ เรื่องราวแบบนี้ ทะเบียน ก็มักจะ เป็นตัวเลขที่มาออกบ่อยเหมือนกันนะครับเชฟก็ลองเอามาลงให้นะครับแต่ว่าก็แสดงความเสียใจกับญาติผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ เอาละครับมาถึง เรื่องราวนะครับของเงินเทวดานะครับใบนี้ก็อาจจะเป็นใบปลอมปลอมแต่เข้านะครับ ปลอมแล้วเข้าบ่อยเหมือนกันนะสำหรับใบปลอมนะครับก็ลองเอามาลงให้ดูนะครับเผื่อจะเป็นแนวทางตัวเลขได้สำหรับวันนี้นะครับ536 36 35 65คือชุดเด่นนะครับ ชุดรอง367 507 567 569นะครับวิ่งล่าง4 47และ48ชุดกันนะครับ07 26 67 69นะครับ อีกหนึ่งตัวเลขนะครับก็เก็บตกให้นะครับเชฟก็ลงให้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับแต่หลายๆท่านอาจจะยังไม่ได้รับชมนะครับใบแท้อาจารย์อุดมธัญญาหารนะครับ19494นะครับแล้วก็ล่างเนี่ยเป็น05กับ35นะครับ ใครที่ชอบก็ตามนะครับไม่ชอบก็ผ่านนะครับ คู่โต๊ดบอลนะครับ อีก1ใบนะครับก่อนหน้านี้ก็มีหลุดออกมาแล้วนะครับ2ใบ นะครับใบนี้หลุดออกมาเป็นชุด42และ43นะครับคู่โต๊ดบนนะครับ มาต่อกันที่สูตร ล่างและบนนะครับของแอดแพนแพนนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรล่างนะครับเด่น0กับ9จากชุดมาที่01 02 03 91 92และ93นะครับเป็นชุด เด่นล่างนะครับ2ตัวล่าง ก็ สูตรนะครับสูตรเต็มนะครับสูตรเต็มก็จะอยู่ทางด้านขวานะครับ ด้านขวาเลขวิ่ง1 2 3แล้วก็9กับ0นะครับ ส่วนสูตรนี้เป็นเด่นบนนะครับเด่นบน5งวดนี้ เด่นบน5เลขในตาราง3 5 6 8จากชุด3ตัวที่583 863นะครับชุด2ตัว63 53 65 83นะครับ ก็เป็นแนวทางของแอดแพนแพนพารวยนะครับงวดประจำวันที่1กุมภาพันธ์นะครับ อาจารย์แป้นนะครับ ลุงแป้นนะครับลุงแป้นนำโชคนะครับงวดนี้078 87 82 37 52 นะครับ อันนี้เป็นชุดที่ลุงแป้นให้มาเด่นบนนะครับ เด่นบน 078 นะครับ แล้วก็เลขท้าย 3 ตัวรางวัลลอตเตอรี่นะครับ 107 และ 842 นะครับ ลองดูแล้วกันนะครับ เลขท้าย 3 ตัวนี้เชฟก็ชอบอยู่นะ 842 เนี่ยนะครับ 107 นี่ก็ ออกบ่อยอยู่นะช่วงนี้นะครับ รัฐบาลไทยของแอดมิสเตอร์บอลนะครับ ว่ากันว่าชุดนี้ก็เป็น ใบที่มาล่าสุดนะครับ มาล่าสุดเลยนะครับ แต่ว่า เห็นได้หลายช่องนะครับได้หลายเพจบอกว่าเป็นใบจริงนะครับ แต่ว่ายังไม่เห็นชุด 3 ตัวนะ เชฟเห็นใบนี้หลุดออกมาใบเดียวนะครับ ก็คือล่างเด่น 4 นะครับ 44 94 และ 04 นะครับ ลองดูแล้วกันนะครับ รอดูใบ 3 ตัวบนนะครับ เอาละครับมาถึงตัวเลขที่หลายๆท่านอาจจะรอคอยอยู่นะครับ เม็ดเดียวใบแท้เจ๊ฟองเบียร์นะครับงวดนี้เจ๊ฟองเบียร์ปล่อยแล้วนะครับสำหรับแนวทางตัวเลขงวดนี้นะครับ เป็น ใบนี้นะครับ ปล่อยในกลุ่ม VIP ก่อนนะครับ ปล่อยในกลุ่ม VIP นะครับ 80 87 86 เม็ดเดียว 83 นะครับ 538 นะครับ เป็น 3 ตัวเม็ดเดียวนะครับ อ้าว ยังไงก็รอดูแบบเขียนมือแล้วกันนะครับ จะได้ชัวร์ 100% นะครับ ว่าเป็นใบจริงใบแท้แน่นอนนะครับ สาวน้อยร้อยล้านนะครับ ชุดเอาคืนนะครับ หลังจากงวดที่แล้วหลุดไปนะครับ งวดนี้บอกว่าวิ่ง 8 กับ 9 จากชุดมาที่ 785 692 บนล่างนะครับ 92 69 39 84 แล้วก็ 85 นะครับ วงกลมให้ที่ 39 นะครับ เอาละครับ เรื่องราวทั้งหมดเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังแนวทางข้อมูลตัวเลขเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านโชคดี ขอบคุณที่มารับชมครับ สวัสดีครับ